อีกหนึ่งโจทย์ท้าทายที่รัฐบาลเศรษฐาให้ความสำคัญและทำแล้วประสบความสำเร็จภายใต้ระยะเวลา เจ็ด เดือน คือทำให้เกษตรกรชาวนาไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงให้กับอาชีพทำนา จากการดำเนินงานนโยบายข้าวที่ผ่านมาได้เห็นแนวโน้มที่เป็นข่าวดีกับชาวนาด้วยการทำงานของรัฐบาลที่สามารถเจรจาติดต่อค้าขายอย่างกระชับฉับไวด้านการส่งออกที่ตรงเวลาประกอบกับข้าวไทยมีคุณภาพสร้างความเชื่อมั่นส่งตรงถึงผู้ซื้อทำให้ปีนี้ผลผลิตข้าวของไทยมีการส่งออกมากขึ้น ช่วง สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถส่งออกข้าวได้ถึง สองจุดห้า ล้านตัน ซึ่งสูงกว่า สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้าแสน ตัน เชื่อมั่นว่าจะสามารถดันให้เป้าการส่งออกทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าที่ตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านตัน และอาจก้าวไปถึง แปด ล้านตันได้ ส่งผลดีต่อราคาข้าวในประเทศ ทำให้ผู้ปลูกมีรายได้ถึงมือมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ เกษตรกรชาวนาในจังหวัดสงขลาบอกว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางด้วยราคาข้าวก่อนหน้านี้ที่ตกต่ำทำให้ชาวนาท้อถอยปล่อยแปลงข้าวทิ้งร้างว่างมานานแต่เห็นราคาข้าวตอนนี้แล้วใจชื้นเพื่อจะพลิกฟื้นอาชีพนี้ที่เป็นทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรมรวมถึงจิตวิญญาณได้กลับมาหว่านโรยให้ต้นข้าวออกรวงทั่วทุ่งอีกครั้ง
รัฐบาลชุดนี้เขาก็ ให้ความสำคัญกับเกษตรกรไม่ว่าชาวนาหรือว่า สวนยางหรือว่าเกษตรกรทั่วไป ในส่วนของไอ้ราคาข้าวนะครับผมเกษตรกรชาวนาก็รู้สึก ภูมิใจและก็ดีใจกับรัฐบาลที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดครับผมเพราะว่าการที่ราคาข้าวดีขึ้นทำให้ เกษตรกรชาวนาได้นำเงินส่วน ที่ได้มาไป จ่ายค่าหนี้ค่าปุ๋ยค่ารถไถค่าอะไรต่างๆที่เป็นภาระของชาวนาอยู่ครับผมผมว่ามาถูกทางและก็ตรงจุดแล้วครับผม เราทางชุมชนรากหญ้าก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายไปกับรัฐบาลครับผม
ราคาข้าวก็ดีขึ้นค่ะกับแต่ก่อนราคาข้าวไม่ดีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนี้ราคาราคาข้าวดีขึ้นมาก ก็ดีใจที่รัฐบาลสนใจ ชาวนานะคะ แต่ว่าต้นทุนราคาข้าวดี มีเงินจ่ายแล้วก็ได้เสียค่าเทอมลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ อยากขอบคุณรัฐบาลค่ะที่สนใจ เกษตรกรชาวนาเนี่ยค่ะ เพราะว่า จะได้ลดต้นทุนเวลาเอาไปเจอเจอในครอบครัวนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวนาได้ทำนาตลอดไปค่ะ
ผมว่าก็เป็นเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับที่จะมาดูแลเกษตรกรเพราะว่า ต้นทุนส่วนหนึ่งเนี่ยที่เกษตรกรแบกอยู่ซึ่งมันอาจจะ แพงหรือไม่แพงเราไม่สามารถบอกได้แต่สิ่งที่เกษตรกรคาดหวังก็คือการการช่วยเหลือที่ที่เป็นรูปธรรมอย่างเช่นช่วยเป็นปัจจัยการผลิตลักษณะเนี้ยก็เหมือนกับว่าเออถ้าคุณจะทำนาคุณมีทุนอยู่ระดับหนึ่งรัฐบาลช่วยก็ทำให้คุณสามารถ มีปัจจัยการผลิตเพียงพอในการลงทุนครับบางคนก็ยังไม่กล้าลงเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวปุ๋ย เงินทุนไม่พอก็ไม่ได้ไม่ได้ปลูกแต่ถ้ารัฐบาลช่วยก็น่าจะส่งเสริมให้คนเนี่ยสามารถกล้าที่จะทำนาได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ขณะที่การสร้างความยั่งยืนให้กับคุณภาพข้าวไทย รัฐบาลได้ให้กรมการข้าวเร่งส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าข้าว โดยพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว และของเหลือจากการผลิตข้าว เพื่อเพิ่มมูลค่า ควบคู่กับมาตรการลดต้นทุนราคาปุ๋ย ที่นับเป็นปัจจัยสำคัญ ทำให้ข้าวออกรวงสวย และมีคุณภาพ ช่วยให้ชาวนามีกำลังใจในการทำอาชีพนี้มากขึ้น ทีมข่าว nbt ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา